มันก็คือขาทำปลูกข้าวปลูกอะไรได้แค่นั้นเองแต่มันไม่พอกินหรอก แล้วก็มันสั่งนำเข้าแทบทุกอย่างเลย สั่งนำเข้าแทบทุกอย่างเลย เหรอ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยมันใส่สโลงใช่ไหม เอาอย่างนั้นเลยเดี๋ยวยังไงมันก็จบแอดดูแล้วเนี่ยไปไม่ไกลหรอกนะไม่ไกลหรอกเดี๋ยวมันก็ไม่รอดมันก็ปากกล้าขาสั่นไปอย่างนั้นแหละ <coughs> ใช่ไหม พอเวลาเราบอกว่า จะไม่ให้คนเข้ามา เติมน้ำมันเนี่ยมันบอก ไม่สั่งเลยน้ำมัน มันบอกว่าอย่างนั้น มันจะ ก๊าซมันก็ไม่สั่ง <coughs> นะ น้ำมันมันก็ไม่เอา แล้วก็อาหารกระป๋องทุกอย่าง สกัดหมด เราก็ไม่ได้ว่าอะไร เอาที่มันสบายใจไม่สั่งแล้วก็ตัดไอ้นี่มันเลยหรือเปล่า ตัดมันสำปะหลังมันเลย <laughs> ตัดมันสำปะหลังที่มันส่งเอาเข้ามาในไทยเนี่ยตัดเลยไม่ให้เอาเข้ามาเลยโอ้โหคราวนี้แหละ มันสำปะหลังของเรานี่เฮเลย <coughs> ดีใจเลยเพราะอะไรอ่ะเอ้า ถ้าไม่นำเข้าเนาะมันสำปะหลังของมันใช่ไหมของไทยก็มีราคาดีขึ้น <coughs> ตอนนี้มันบาทกว่า FC นะกิโลละบาทกว่า แต่ก่อนกิโลละ3 บาทกว่ามันสำปะหลังแอดเคยซื้อนะ เคยซื้ออยู่ แต่เดี๋ยวนี้บาทกว่านะมันตกแค่ไหนอ่ะ เห็นไหม พอไม่มีมันสำปะหลังของกัมพูชาเนี่ยนะครับของเขมรเนี่ย เราก็ <coughs> ประชาชนของเราที่ปลูกมันสำปะหลังก็ได้เฮแหละอย่างน้อยมันก็ราคามันต้องกระเตื้องขึ้นมา มันจะดีกว่าก็ ของเราทำกินได้อยู่แล้วถูกไหมเราไม่ต้องไปสั่งของมันมาของเรามีแทบทุกอย่าง มันมีอะไรบ้างล่ะที่เราไม่มีมีหมด ของมันเนี่ยไม่มีแล้วมันก็ไม่ได้ทำด้วย มันมีแต่ซื้อเขาอย่างเดียวไง ศักยภาพมันไม่มี พูดง่ายๆปลากระป๋องมันก็ทำไม่เป็น <laughs> มันไม่มีโรงงานเอางี้ของเรามีโอ้โหมหาชัยเพียบเลยโรงงานปลากระป๋องเนี่ยไอ้เคยไปทำนะ ตาสามไม่คงไม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมีใต้เต้ยก็มี ปลาทูน่ามาทำปลากระป๋องอะไรมีเยอะแยะ ของเรามีเยอะโรงงานมีเยอะมาก ใช่ให้เวลาไม่นานหรอกเขาบีบเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคุณวันเพ็ญ มาถูกทางแล้ว บอกตรงว่ามาถูกทางแล้วตอนนี้นะ ถูกทางแล้วเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนะครับเล่นเขมรต้องเล่นค่อยๆทำไปค่อยๆนวด ค่อยๆนวดค่อยๆนะ ไปเรื่อยๆมัน จะช้ำมันจะบ่มอะไรก็ว่าไปค่อยๆนวดไป เดี๋ยวก็จบนะครับ FC เดี๋ยวก็จบไม่ต้องกลัว ใช้เวลาไม่นาน บอกได้เลย ใช้เวลาไม่นาน มันจบแน่นอน โมมันหาเรื่องเราทุกรูปแบบนะ มันจะได้รู้ไง แต่แอดก็งงนะ ตอนเนี้ย ผู้นำเราออก action มากเลยช่วงนี้นะ <laughs> ฮะ เขามาออก action ตอนนี้ทำไมไม่ออก action ตอนแรกวะ ถ้าออก action ตอนแรกจะได้ใจประชาชนมากเลย นะ ถ้าออก action แรกๆเลย แรกๆเลยตั้งแต่ตอนที่ว่ามีปัญหาชายแดน ตอนแรกที่มีการปะทะกันนะ ถ้านายก ออก action ตอนนั้นนะ จะพูดง่ายจะได้ใจเยอะเลย แต่ไม่มีเงียบมาตลอดเลย จนกระทั่งคลิปหลุดอ่ะ เขาถึงออก action อ่ะ <laughs> ตอนนี้โอ้โหออกจะเล่นเขมรให้ได้ ตอนนี้จะเอาให้ได้ โอ้โหยังไงก็จะบีบนะ ออกมาตรการตอนนี้เต็มที่นะ ผู้นำเราออกอาการเต็มที่คือฟิตมากเลย แต่ตอนแรกไม่มีเลย เงียบกริบ เงียบ นะ ถ้าออกแต่ตอนแรกออกนำหน้าก่อนเลยเนี่ย ตัดสัมพันธ์ไมตรีตัดนู่นตัดนี่เลย เด็ดขาดเลย มันต้องอย่างนั้นสิถูกไหมเป็นผู้นำมันต้องเด็ดขาด สั่งปิดเลย ถาวรไปก่อนไม่มีกำหนดที่จะเปิดอ่ะ มันต้องอย่างนั้นสิไม่ใช่ว่าโอ้โหตอนนี้ action เต็มที่เดี๋ยวพ่อหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันไปได้นานแค่ไหนนะ ไม่รู้ว่าจะอยู่กันนานแค่ไหน เพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญเขารับเรื่องไปแล้ว กลัว <laughs> กลัวจะล่มกลางคันนะสิ การจริงๆใช่ไหม แล้วเขาก็เป็นห่วงประชาชนทั้งสองฝ่ายใช่ไหม ใช่ ก็บอกแล้วการที่พูดเป็นผู้นำน่ะเราจะไปให้ คือไปให้ความสำคัญฝ่ายตรงข้ามได้ยังไงถูกไหมล่ะเราต้องไม่เห็นแก่ความสำคัญของเขาเลยเราต้องไม่มีพูดประนีประนอมเลยเราต้องพูดตรงๆเลยพูดตามหลักเลย นะพูดตามหลักแบบนั้นเลยเราต้องพูดอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามาพูดอย่างงู้นอย่างนี้พูดอย่างนี้มันไม่ได้ พูดเอาใจเขาพูดถนอมน้ำใจเขาอ่ะมันพูดเหมือนถนอมน้ำใจไงมันไม่ใช่ไง ไม่ถูก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพูดในแนวทางของเรานี่แหละ เนี่ยอย่างที่เขาทำตอนเนี้ย สั่งเด็ดขาดเลย ไม่ส่งน้ำมันนะครับนะไม่ส่งแก๊สไม่ส่งน้ำมันโอ้โหเป็นไง ไม่แย่สินะตัดโดยเด็ดขาดแล้วก็ห้าม รถพาหนะ ที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับตั้งแต่2ล้อขึ้นไปเนี่ยห้ามผ่านเอาถ้าเกิดมันวิ่งล้อเดียวไปล่ะ ฮะ มันก็ฉลาดนี่ใช่ไหมสองล้อขึ้นไปไปไม่ได้ใช่ไหมมันก็วิ่งล้อเดียวมา ขี่ล้อเดียวมา ขี่ล้อเดียวมาเข้าได้นะ เข้าไปเติมน้ำมันตอนนี้มันฉลาด FC มันวิ่งเอามอเตอร์ไซค์วิ่งไปเติมพอไปเติมเสร็จเต็มเลยนะ แล้วกลับมา วันอย่างสมมติว่าเช้านี้ใช่ไหม มันก็เข้าไปทำงานพอเข้าไปทำงานมันก็เติมน้ำมันเต็มเลย แล้วกลับเอามา ดูดออก เกือบแห้งเลยกลับไปใหม่แล้วก็ไปอีกวันใหม่ก็ตื่นตอนเช้าก็ไปทำงานที่ฝั่งนู้นอยู่แล้วใช่ไหมไปค้าขายไปแล้วก็ไปเติมน้ำมันเต็มกลับมาอีกแล้วก็มาดูดเก็บไว้อีกแล้วมาวันหน้าเข้ามาเติมใหม่อีก ต่อไปเห็นไหมเขาออกมาตรการเลยห้าม แต่ไอ้พาหนะตั้งแต่สองล้อขึ้นไป ห้ามผ่าน โอ้โหเจ็บปวดไหม เล่นซะอย่างนั้นเลยเป็นไงเอาให้จุกไปเลย แต่ไม่แน่นะมันอาจจะวิ่งยกล้อมาเหลือล้อเดียววิ่งล้อเดียวมาก็ได้นะเหมือนจักรยานล้อเดียวเห็นไหมมันวิ่งมาได้นะ <laughs> พาหนะล้อเดียว ก็เป็นไปได้นะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย มันก็จะขนน้ำมันกลับไงเพื่อจะตุนกักตุนน้ำเพราะว่า น้ำมันของมันมีไม่มีแต่น้ำมันของมันจะแพงกว่า แพงกว่าของเราหลายบาทอยู่แพงกว่า ใช่ปิดแล้ว ปิดด่านแล้วตอนนี้ก็คือมีคำสั่งเด็ดขาดไปแล้วว่าปิดด่านปิดด่านก็จบสิ ถูกไหม นี่แหละเราต้องการคำนี้มานานแล้วคำว่าปิดแบบถาวรปิดไปก่อน ไม่มีกำหนดที่จะเปิดเอาพูดง่ายๆไม่มีกำหนดที่จะเปิด ปิดไปเลยยกเว้น คนป่วย มันอาจจะแกล้งป่วยก็ได้ FC ก็ไม่แน่หรอกนะครับคนป่วยยกเว้นก็เข้ามารักษาได้เฉพาะคนป่วยนะ มาเสริมแต่งมาเสริมหล่อไม่ได้นะงั้นไม่เอานะครับมาทำศัลยกรรมไม่เอา คนป่วยจริงๆแล้วก็นักเรียนที่มาเรียนอยู่ ก็ให้มาเรียนได้ นะแต่ห้ามขนของกลับนะ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยแสบไหม พ่อแม่เขาบอกว่าลูกก่อนกลับนะซื้อของมาให้เต็มเลยใส่กระเป๋าใส่เป้มา ของหิ้วเฮ้วใส่ถุงมา มันทำแบบกองทัพมดนะ FC มันขนแบบกองทัพมดนะ ตอนเช้าไปเรียนใช่ไหมตอนเย็นซื้อของกลับบ้านแม่ฝากตังไว้ นะฝากตังไว้ก็ไปซื้อของ ตามร้าน โชห่วยต่างๆแถวฝั่งไทยก็ซื้อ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 แล้วก็ เอาพอประมาณ กลับไปตอนหลังนี่เขาเริ่มรู้เลยเขาค้นครับ ห้ามเอาผ่านครับค้น ห้ามเอาผ่าน โอ้แสบไหม มันแสบเขมรมันฉลาดนะ FC นะมันไม่ใช่โง่นะมันฉลาด ก็คือผู้นำมันฉลาดอ่ะ ผู้นำมันฉลาดอยู่แต่ว่า ประชาชนมันโง่ โง่ ปล่อยให้ลูกพี่มัน ล้างสมองอยู่นั่นแหละ ถ้ามันดีใช่ไหม ถ้ามันบริหารดีเนี่ยถ้ามันไม่หลอกประชาชนป่านนี้ประชาชนก็ อยู่ดีกินดีกันแล้วสิถูกไหมร่ำรวยกันแล้วสิ ไม่มีขอทานแล้วสิเพราะประเทศมันไม่ได้ใหญ่นี่มันบริหารง่ายอยู่แล้วประเทศมันน่ะประเทศมันน่ะดีที่ดีกว่าพูดง่ายประเทศมันน่ะดีกว่าไอ้นี่อีก ดีกว่าสิงคโปร์สิงคโปร์มันแค่เป็นเกาะถูกไหมแต่อันนี้มันเป็นผืนดิน มันมีทรัพยากรเยอะเขมรมีทรัพยากรเยอะนะมีป่าไม้มีนู่นมีเยอะดีกว่า ดีกว่าสิงคโปร์ ขนาดสิงคโปร์เป็นแบบนั้นเขายังบริหารจัดการเนี่ย เป็นไงล่ะ เขาเจริญแค่ไหนสะอาดเจริญแค่ไหน แล้วก็ดีที่สุดแล้วก็ไม่มีคำว่าคอร์รัปชันเลย พูดง่ายๆการกินโกงกินเนี่ย แทบจะเป็นศูนย์เลย ใครทำนี่โดนนะแล้วกฎหมายเขาแรงด้วยเขาเล่นหมดอ่ะ เห็นไหมแล้วก็ไม่มีของขายด้วยนะแต่ ว่าของเขาคืออะไรป่ะ ประเทศเขาคือเซลแมน ประเทศเขาคือเซลแมนนะพวก สิงคโปร์ ซื้อมาขายไป ของเขาคือซื้อมาขายไปซื้อมาแล้วก็ขายไป ก็จะเป็นเซลแมนแบบนั้นอ่ะ ไม่มีทรัพยากรอะไรมากมายหรอก ประเทศเขาปลูกไม่ได้มันแค่ความกว้างมันแค่จังหวัดหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ใหญ่นะจังหวัดเดียวเลย ประมาณจังหวัดหนึ่งอ่ะ ประเทศเขาอะแต่เขาก็บริหารจัดการมันแน่นอนอยู่แล้ว ขนาดเครื่องบินรบมันยังมาจอดไว้ในไทยเลย แถวกาญจนบุรีอะไรเนี่ยมันเอาไปจอดไว้ที่นั่นเลยเพราะว่า ประเทศมันไม่พอมันบินขึ้นมันก็หลุดแล้ว <laughs> มันบินขึ้นนี่หลุดน่านฟ้ามันไปเลยอ่ะเพราะว่าอะไรมันไม่พอวิ่งไง มันไม่พอวิ่ง มันวิ่งหน่อยเดียวมันก็หลุดประเทศมันเลยอ่ะประเทศมันน้อยแต่ว่า ไอกองกำลังมันหรือว่ายุทโธปกรณ์มันก็ทันสมัยมาเพราะมันมีตังไงมีตังซื้อ เรือดำน้ำอะไรก็มีหมดอ่ะของมันอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับประเทศเขา นี่ ก็ตอนนี้เขมรก็รับศึกหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหน ปิดด่านทั้งหมดนี้จบแล้ว FC แอดไม่รู้จะพูดยังไงกับมันแล้ว <laughs> ไม่รู้จะออกหัวออกก้อยแล้ว ประชาชนน่ะลำบาก มันน่ะไม่ลำบากหรอก แต่ว่ามันจะโดนประชาชนเนี่ยกดดัน คอยดูสิ เดี๋ยวประชาชนนี่แหละจะเดินขบวน เดินขบวนอยู่ในประเทศมันนั่นแหละ เพราะว่ามันเริ่มรู้แล้ว ประชาชนมันเริ่มฉลาดขึ้นแล้วว่าไอ้ห่าถ้ากูทำตามมันเนี่ย ทำตามมันก็เจ๊งสิถูกไหม ถ้าลองให้แรงงานของที่อยู่ที่ไทยมาสัก 2-3 แสนกลับไปประเทศมันดิมันจะมีงานที่ไหนให้ทำถูกไหมมันจะเอางานที่ไหนมาให้ทำ แล้วหนึ่งน้ำมันไม่มีอย่างเงี้ยเอา น้ำมันขาดแคลนเนี่ยอาหารก็ขาดแคลนอีก มันจะเลี้ยงประชากรมาได้ไง <laughs> แล้วไม่มีน้ำมันมันจะไปสู้กับใครได้ถูกไหม จบแล้ว เขมรก็เตรียมตัวนะขุดหลุมฝังตัวเองได้เลย งานนี้แอดว่านะ ตระกูลนะตระกูลฮุนเซนเนี่ย มีโอกาสที่จะล่มสลายได้งานนี้แหละ เพราะว่า เขาคิดผิดไง เขาคิดว่าจะเล่นไทยก็เคยเล่นมาครั้งหนึ่งแล้วไงไอตอนที่เขาพระวิหารนะเขาเคยเล่นแล้วชนะมาไงเขาปลุกระดมตอนนั้นที่ การนิยมของเขาเนี่ยมันตกพอมันตกเขาจะหาอะไรทำใช่ไหมเขาก็เอาตามชายแดนเราเนี่ยเล่นงานไทย เขาคิดว่าไทยจะเป็นเหมือนเก่า จะสู้ในแนวเก่าแต่ไม่ใช่ครับมันคนละยุคคนละสมัยแล้วจะทำอะไรเขาต้องคิดแล้วว่ากูจะบีบมึงท่าไหนแต่ก่อนนี้เขาอาจจะไม่เท่าทัน ไม่เท่าทันเล่เขมรเนี่ยแต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาคงจะไม่ได้กลับไปแบบเก่าแล้วล่ะ มึงบีบมากูก็บีบกลับเห็นไหมมึงสั่งปิดกูปิดอีก <laughs> เอาไปมากูปิดแมทหมดเลยจบเลยเป็นไงไม่ต้องไปสั่งปิดแล้วกูปิดให้เองเลยเรียบร้อยเลยคราวนี้ ปิดดีนักนะครับ